ลองนึกภาพขนมปังแป้งนุ่มๆ ที่แตกออกแล้วเผยให้เห็นไส้มันหวานสีทองหรือม่วงฉ่ำ ใครจะอดใจไม่ไหว กระแสขนมปังมันหวานในไทย เริ่มฮิตจากไอเดียขนมเกาหลีใต้ ก่อนจะปรับสูตรให้เข้ากับรสชาติคนไทย ด้วยไส้มันหวานแน่นๆ สีสวย ทั้งมันม่วงและมันทอง เสิร์ฟในขนมปังนุ่มๆ ที่มีเนื้อสัมผัสหนึบกำลังดี ทำให้ทุกคำอร่อยเต็มคำ ความฮิตไม่ได้มาจากรสชาติเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกิดจากความแปลกใหม่ ผสมกับความคุ้นเคยของวัตถุดิบไทย การตกแต่งขนมให้สวยสะดุดตา ทำให้คนถ่ายรูป แชร์บน IG หรือ TikTok และสร้างกระแสต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีความหลากหลายของสูตร เช่นใช้มันหวานคุณภาพดี ลดน้ำตาล เพิ่มความหวานธรรมชาติ และมีสีสันสดใส ทำให้คนอยากลอง หลายร้านยังจับคู่มันหวานกับแป้งครัวซองหรือขนมปังสูตรพิเศษ ให้สัมผัสนุ่มหนึบ พร้อมไส้ทะลักเต็มๆ จึงกลายเป็นขนมที่ทั้งอร่อย ทั้งถ่ายรูปสวย และเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง แล้วคุณคิดว่าขนมปังมันหวานจะอยู่ในกระแสได้นานแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะสร้างเซอร์ไพรส์ใหม่ให้เราอีก คุณพร้อมลุยความหวานนี้หรือยัง
ถ้าคุณชอบเรื่องของกินในกระแสแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ